ชีวิตชิบหายแน่ ถ้ายังหลอกตัวเอง9เรื่องนี้ ในบรรดาคำโกหกทั้งหมดบนโลกนี้คำโกหกที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่คำโกหกที่เราบอกกับคนอื่น แต่เป็นคำโกหกที่เราบอกกับตัวเอง เพราะคำโกหกที่เราบอกกับตัวเอง เป็นเหมือนผ้าปิดตาที่ทำให้เรามองไม่เห็นความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างที่ควรจะเป็น คลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึง 9 คำโกหกที่คนส่วนใหญ่ มักจะบอกกับตัวเองอยู่เสมอ และหากคุณยังคงยึดติดอยู่กับมันแล้ว ชีวิตของคุณอาจจะชิบหายอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน การยอมรับความจริงอาจจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่มันคือการเดินทางที่จำเป็นที่สุด หากคุณต้องการที่จะสร้างชีวิตที่ดีกว่าที่คุณเคยมีมา จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และคุณจะพบว่าการยอมรับความจริง เป็นก้าวแรกและก้าวที่สำคัญที่สุดสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ 1. คำโกหกที่ว่า ฉันยังไม่พร้อม นี่คือคำโกหกที่คนส่วนใหญ่ มักจะใช้เป็นข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง และสิ่งที่ต้องทำนอกเหนือจากความคุ้นเคย เรามักจะบอกตัวเองว่า ฉันจะเริ่มทำธุรกิจเมื่อฉันมีเงินมากพอ หรือว่าฉันจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ เมื่อฉันพร้อมแล้วจริง ๆ การโกหกตัวเองแบบนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันคือสิ่งที่ทำให้คุณต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ และพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปอย่างไม่น่าเชื่อ ความจริงที่โคตรเจ็บ คุณจะไม่มีวันรู้สึกพร้อม 100%เพราะความพร้อมที่แท้จริงไม่ได้มาจากการรอคอย แต่มาจากการลงมือทำ จงจำไว้ว่าประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุด และการที่คุณจะได้เรียนรู้และเติบโตได้นั้น คุณต้องกล้าที่จะลงมือทำ แม้ในขณะที่คุณรู้สึกไม่พร้อมก็ตาม การที่คุณยังคงรอคอยความพร้อมอยู่ทุกวัน เป็นเหมือนการที่คุณกำลังสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความเสียดาย และคำว่าถ้ารู้งี้ 2. คำโกหกที่ว่า ฉันจะเปลี่ยนเขาหรือเธอได้ นี่คือคำโกหกที่คุณมักจะบอกกับตัวเองเพื่อที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตของคุณ คุณจะเชื่อว่าความรักของคุณจะสามารถเปลี่ยนใครบางคนให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ และคุณจะคอยให้ความหวังตัวเองว่า ถ้าฉันรักเขาหรือเธอมากพอ เขาก็จะเปลี่ยนไปเอง การโกหกตัวเองแบบนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องดีในระยะสั้น แต่มันคือสิ่งที่ทำให้คุณต้องเผชิญกับความผิดหวังและความเหนื่อยล้าในระยะยาว ความจริงที่โคตรเจ็บ คุณไม่สามารถเปลี่ยนใครได้นอกจากตัวเขาเอง การที่คุณพยายามที่จะเปลี่ยนคนรักของคุณ เป็นเหมือนการที่คุณกำลังปฏิเสธที่จะยอมรับในแบบที่เขาเป็น และสุดท้ายมันจะนำไปสู่ความขัดแย้ง ความไม่พอใจ และความสัมพันธ์ที่พังทลายลงในที่สุด จงจำไว้ว่า ความสัมพันธ์ที่ดีสร้างขึ้นบนการยอมรับ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง
3. คำโกหกที่ว่า ฉันไม่มีเวลา นี่คือคำโกหกที่คุณใช้เป็นข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงการทำในสิ่งที่คุณรู้ว่า คุณควรจะทำ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือการใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรัก คุณมักจะบอกตัวเองว่า ฉันยุ่งมาก และฉันไม่มีเวลาเหลือเลย การโกหกตัวเองแบบนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกดีในระยะสั้น แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเสียดายในที่สุด ความจริงที่โคตรเจ็บ คุณมีเวลามากพอสำหรับสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ จงจำไว้ว่า เวลาเป็นสิ่งที่เราสามารถจัดสรรได้ และการที่คุณยังคงไม่มีเวลาอยู่เสมอ เป็นเหมือนการที่คุณกำลังบอกตัวเองว่า เป้าหมายและความสุขในชีวิตของคุณไม่ได้มีความสำคัญมากพอ จงหยุดการโกหกตัวเอง และจัดสรรเวลาให้กับสิ่งที่คุณรัก และให้ความสำคัญกับมันอย่างแท้จริง 4. คำโกหกที่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉัน นี่คือคำโกหกที่คุณใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการยอมรับความผิดของตัวเอง การที่เราไม่สามารถยอมรับความผิดได้ เป็นเหมือนการที่เรากำลังสละอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้แก่คนอื่น เพราะเมื่อเราเชื่อว่าปัญหาทั้งหมดเป็นความผิดของคนอื่น เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ความจริงที่โคตรเจ็บ การที่คุณไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง เป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับความผิดพลาดเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก จงจำไว้ว่า การยอมรับความผิดไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอาย แต่มันคือสัญญาณของความแข็งแกร่ง และความรับผิดชอบในชีวิตของคุณเอง จงกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของคุณ และเรียนรู้มันเพื่อที่จะไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีก
5. คำโกหกที่ว่า ฉันจะเริ่มพรุ่งนี้ นี่คือคำโกหกที่คุณมักจะใช้เป็นเครื่องมือในการผัดวันประกันพรุ่ง คุณมักจะบอกตัวเองว่า ฉันจะเริ่มควบคุมอาหารพรุ่งนี้ หรือฉันจะเริ่มออกกำลังกายพรุ่งนี้ การโกหกตัวเองแบบนี้อาจจะดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่มันคือสิ่งที่ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิดและความกังวลที่สะสมอยู่ตลอดเวลา ความจริงที่โคตรเจ็บ พรุ่งนี้ไม่เคยมาถึง จงจำไว้ว่า พรุ่งนี้เป็นเหมือนวันในอุดมคติที่คุณจะรู้สึกมีแรงจูงใจที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นในวันนี้ จงหยุดการโกหกตัวเอง และเริ่มต้นทำในสิ่งที่สำคัญกับคุณตั้งแต่ตอนนี้ 6. คำโกหกที่ว่า ฉันต้องทำตามความคาดหวังของคนอื่น นี่คือคำโกหกที่คุณใช้เป็นข้ออ้างในการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเครียดและความไม่พอใจ คุณจะเชื่อว่าการที่คุณต้องทำตามความคาดหวังของพ่อแม่ สังคม หรือคนรอบข้างเป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากพวกเขา การโกหกตัวเองแบบนี้ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยการแสดง และไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง ความจริงที่โคตรเจ็บ การที่คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการต่างหากที่สำคัญที่สุด จงจำไว้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่มาจากการที่คุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ จงกล้าที่จะเลือกเส้นทางชีวิตที่คุณต้องการ และปล่อยวางความคาดหวังของคนอื่นไปให้หมด 7. คำโกหกที่ว่า ฉันไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีเขาหรือเธอ นี่คือคำโกหกที่ทำให้คุณต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่พึ่งพาคนอื่นมากเกินไป คุณจะเชื่อว่าคุณไม่สามารถมีความสุขหรือใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ถ้าไม่มีใครบางคนอยู่เคียงข้าง การโกหกตัวเองแบบนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยในระยะสั้น แต่มันคือสิ่งที่ทำให้คุณต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไปอย่างไม่น่าเชื่อ ความจริงที่โคตรเจ็บ คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง จงจำไว้ว่า คุณเป็นคนที่มีคุณค่าและแข็งแกร่งมากพอ ที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร จงใช้โอกาสนี้ในการทำความเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น และสร้างความสุขให้กับตัวเองจากภายใน และคุณจะพบว่าเมื่อคุณรักตัวเองได้แล้ว คุณก็จะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้เช่นกัน 9. คำโกหกที่ว่า ฉันพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว นี่คือคำโกหกที่ทำให้คุณต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ และไม่สามารถเติบโตไปข้างหน้าได้ คุณจะบอกตัวเองว่า ฉันพอใจกับงานที่ทำอยู่แล้ว หรือฉันพอใจกับความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว การโกหกตัวเองแบบนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจในระยะสั้น แต่มันคือสิ่งที่ทำให้คุณต้องเผชิญกับความเบื่อหน่ายและความไม่พอใจในระยะยาว ความจริงที่โคตรเจ็บ การที่คุณไม่ก้าวไปข้างหน้า คือการที่คุณกำลังถอยหลัง เพราะโลกของเราไม่เคยหยุดนิ่ง จงจำไว้ว่า การเติบโตคือส่วนหนึ่งของชีวิต และการที่คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องต่างหากที่ทำให้ชีวิตของคุณมีคุณค่า จงหยุดการโกหกตัวเอง และกล้าที่จะออกจาก comfort zone เพื่อที่จะได้เติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้น 9. คำโกหกที่ว่า สิ่งที่ฉันเป็นอยู่ก็ดีพอแล้ว นี่คือคำโกหกที่อันตรายที่สุด เพราะมันเป็นคำโกหกที่ทำให้คุณไม่สามารถแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองได้ คุณจะเชื่อว่า การที่คุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ หรือการที่คุณไม่สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงมันเลย ความจริงที่โคตรเจ็บ การที่คุณได้เป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมอยู่เสมอ จงจำไว้ว่า เราทุกคนคือผลงานที่ยังสร้างไม่เสร็จ และการที่คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องต่างหาก ที่ทำให้ชีวิตของคุณมีคุณค่า จงหยุดการโกหกตัวเอง และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับข้อบกพร่องของคุณ เพื่อที่จะได้แก้ไขมัน บทสรุป การเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นจากการยอมรับความจริงอย่างกล้าหาญ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ด้วยการยอมรับความจริงอย่างกล้าหาญ คุณพร้อมที่จะหยุดการโกหกตัวเองแล้วหรือยัง